สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้ว มื้อนี้ฟางก็จะพามาเบิ่งดอกกระจับใกล้ๆ เนาะค่ะ จาก <coughs> ขอโทษค่ะ จากที่แบบว่าฟางถ่ายเฉพาะมุมแบบไกลๆ บ่ค่อยจะพาเบิ่งไกลๆ สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามื้อคลิปนี้ฟางก็จะพามาเบิ่งใกล้ๆ บ้าง ฟางลงทุนความเสี่ยงมากเลยนะ <laughs> หวังว่าคงจะบ่ตกน้ำนะ บ่ค่อยอยากจะถ่ายแบบลงน้ำไกลๆ ปานใดนะคะ ก็เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันตกน้ำมา มันได้บ่คุ้มเสียนะคะ <laughs> ไปค่ะ ไปเบิ่งกัน นี่ดอกกระจับนะคะ พี่เห็นบ่ นี่นะคะ นี่คือดอกกระจับค่ะ บ่ฮู้ว่าบานไปแล้วหรือว่ายังบ่ทันบานเนาะค่ะ ดอกนี้ก็จะน้อยๆ อยู่ เตรียมตัวที่จะเบ่งบานขึ้นสู่ผิวน้ำค่ะ ขี้ตะลืนเยอะจัง ก็เริ่มจะมีดอกกันเยอะแล้วเนาะค่ะ กอใดที่เริ่มใหญ่ๆ บ้างก็จะมีออกดอกไปเยอะค่ะ ขี้ตะลืนเยอะมากเลย เป็นอะไรหรือเปล่านะ แต่มีขี้ตะลืนแบบนี้มันส่งผลเสียอะไรกับกระจับหรือเปล่า ฟางก็บ่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเยอะมาก นี่ค่ะ เอา อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นดอกที่แบบบาน น่าจะบานไปแล้ว บ่ฮู้ว่ามันผสมเกสรกันแบบใดเนาะค่ะ สำหรับดอกกระจับ บ่รู้ว่าใช้แมงสมหรือว่าต้องผสมให้หรือจั่งใด ฟางก็บ่แน่ใจ นี่ เนี่ยค่ะ จะเริ่มเห็นแบบ นี่ อาจจะเป็นแบบนี้เริ่มติดหมากหรือเปล่า ฟางก็ค่อยเรียนรู้ไปโดยตัวเองเหมือนกันค่ะ จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ประมาณนี้ล่ะค่ะ ดอกบานตอนนี้ยังบ่ทันได้เห็นนะคะ พี่อาจจะเห็นดอกบานไปบ้างแล้วเนาะค่ะ ดอกบานน้อยๆ สีขาวๆ นี่ฟางก็จะพามาเบิ่งดอกจูมที่อยู่โคนต้นที่จะโผล่พ้นเพื่อที่จะบานนะคะ บ่ฮู้ว่าเขาผสมเกสรกันแบบใด เดี๋ยวฟางขอเบิ่งก่อนว่ามันจะติดหมากบ่ แต่ฟางก็เห็นแมงบินกันเยอะมากเลย ใบขาดแบบเนี้ย บ่ต้องสงสัยเลยค่ะว่าเจออะไร หอยเชอรี่ค่ะ หอยเชอรี่กัดกันสนั่นหวั่นไหวเลย ไข่ออกลูกเพียบเลย ออกลูกออกหลานกันเพียบ บางกอใหญ่ๆ ก็บ่ทันได้มีดอกค่ะ แต่บางกอน้อยๆ ก็มีดอกเฉย บ่ฮู้วัดกันแบบใดนะ กระจับนี่ก็เลย <laughs> บ่พร้อมเพรียงกันเอาซะเลย บางกอใหญ่มากๆ ก็ฟางยกเบิ่งจั่งซี้ค่ะ ก็บ่เห็นมีดอก นี่นะคะ ฟางก็มาอัปเดตให้เบิ่งดอกกระจับใกล้ๆ เดี๋ยวถ้ามีหมากนี่ก็คงน่าจะตื่นเต้นไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็จะต้องเบิ่งดูหน่อย เพราะว่าอยากเห็นหมาก อยากเห็นแบบติดหมากแล้ว ก็ฟางเคยเห็นมันติดหมากแล้วนะคะ มีคลิปที่ฟางไปเอาพันธุ์เพิ่นมา มันมีหมากติดมาด้วยนะคะ พี่จะเห็นอยู่ว่าฟางถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะ คลิปก่อนๆ ที่ก่อนปลูกอะค่ะ น่าจะอัปเดตประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่า 14 มื้อนี่แหละค่ะ มีคลิปที่จะเห็นหมาก <coughs> จะเห็นหมากนะคะ แต่ว่าหมากที่เห็นตอนก่อนหน้านั้นนะคะ บ่ฮู้ว่าตอนนี้มันไปไส <laughs> มันเน่าแล้วมันร่วง มันหล่นลงไปเพื่อที่มันจะแตกแขนง แตกกอใหม่หรือเปล่า ฟางก็บ่รู้ เพราะว่าฟางพยายามยกเบิ่งหลายๆ กอแล้ว จากที่เคยแบบเห็นหมากเนาะค่ะ ตอนนี้ก็บ่เห็นเลยสักหมากเลย ว้าว อันนี้จะใหญ่แล้วเด้อค่ะนี่ แต่ว่าขี้ตะเลินนี่จะมีปัญหาหยังกับกระจับบ่น้อ ถ้าเบิ่งเท่าที่ฟางสังเกต อันนี้จะบ่แม่นดอกนะคะ อันนี้จะเป็นการแตกกอของเขา เขาจะแตกกออีกนะคะ เห็นใบอ่อนๆ บ่คะ เนี่ย เขาจะแตกกออีก นี่ แตกกันแบบขยันแตกกันมากเลย จนตอนนี้มันแบบหนาแน่นไปแล้วนะคะ บางช่องมีช่องว่าง เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นอีกค่ะ หม่องใดที่มันมีช่องว่างนะ มันจะแตกกันเยอะมากเลย แล้วมันก็จะบ่เฮ็ดให้ผิวน้ำได้มีช่องว่างกันเลยทีเดียวเนาะค่ะ จากที่สังเกตเบิ่งนะคะ ถ้าตรงไหนที่มันแน่นๆ แบบนั้นนะคะ เหมือนมันจะหยุดการแตกกอไปเลย หยุดการแตกกอ แล้วก็จะติดดอกติดหมากค่ะ แต่ว่าตรงไหนที่แบบยังมีผิวน้ำว่างๆ แบบนี้ก็จะยังเห็นมันเริ่มที่จะแตกกออีกอยู่นะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่ นี่ก็แตกกอใหม่น้อยๆ ออกมาแบบนี้ นี่ แตกกอใหม่น้อยๆ ออกมาแบบนี้ เพื่อที่จะให้หน้าผิวน้ำบ่มีที่ว่างมั้งค่ะ จากที่สังเกตมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แต่ว่าอันนี้สองดอกเริ่มเป็นสีเริ่มแก่แล้ว นี่ดอก บ่ฮู้ว่าจะติดหมากบ่นะคะ รอติดตามชมตอนต่อไป <laughs> ไปพร้อมกันกับฟาง เพราะฟางกะอาศัยการเบิ่งเอาไปเรื่อยๆ เบิ่งพัฒนาการไปเรื่อยๆ ค่ะว่าจะเป็นแบบใด นี่ละค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางกะมาอัปเดตดอกกระจับให้เบิ่งใกล้ๆ นะคะ เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผู้ใดที่อยากจะปลูกกระจับครั้งแรกเหมือนกันกับฟางนะคะ ปลูกง่ายมากนะ ถ้าที่ฟางเบิ่งมา ฟางแทบจะบ่ได้ดูแลอิหยังเลย แค่มีให้ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยาฆ่าหนอนไป ช่วงที่ฟางบอกว่าหนอนลงแค่นั้นเนาะค่ะ จากนั้นก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลย ปล่อยเลย บ่ได้มาถอนหญ้าถอนอะไร ก็มีต้องถอนคูที่ว่ามันรกๆ แหน่ก็บ่เป็นหยังนะคะ สำหรับคนที่เพิ่นปลูกแบบบ่ต้องมีคูหญ้าแบบนี้ก็โอเคแล้ว ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ฟางว่าน่าจะดูแลง่ายกว่าแตงโมเยอะมากเลย <laughs> แตงโมมันหลายอย่างนะคะ ทั้งโรค ทั้งอะไรจะต้องฉีด ทั้งหญ้าปกคลุมแหน่ก็บ่ได้เนาะค่ะ เดี๋ยวแตงโมบ่งามอีกนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยดีมาก ใช้เวลานานกว่าแตงโม เพราะว่าเขาบอกว่าเก็บผลผลิต 4 เดือนไปถึง 5 เดือนค่ะ ถึงจะเก็บหมากได้ แต่ว่าแตงโมเขาใช้แค่ 2 เดือนนิดๆ นะคะ เขาก็เก็บได้แล้ว มันก็เลยใช้ระยะเวลากว่ากัน แต่ว่าก็ปล่อยได้เลย บ่ได้มาแบบประคบประหงมปานใดเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็มาอัปเดตให้เบิ่งประมาณนี้ล่ะค่ะ ฟางขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ